สวัสดีครับมื้อนี้พามาปล่อยว่าวจุฬา ร้อยสี่สิบเซน จานจอดครับ สนูใบหวายครับ ที่จับเป็นคนปล่อยเนาะครับ ผาล่มลายพรางครับ เทสสนูนะครับเอาไป เออ ว่าวคือเอียงขวา พุ่นพุ่นไปแล้วขึ้นแล้วครับ ว่าวกินขวานิดนึงครับ ลำนี้เคยเทสผ่านคืนแล้วนะครับ
เอียง
เอียงโอ้กินขวาเถอะวะ
เอียงกว่าไง
ว่าวกินขวาเถอะวะอาจารย์จอน กำลังปล่อยเสือกครับถือกลมแล้วนะครับ อากาศก็สิบแปดองศาครับตอนนี้ลมน่าจะ
หนาวแห้ง
ลมน่าจะประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร ถือว่าแห้งครับ นี่ครับเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับ
บ่ดังอยู่เดี๋ยวนี้
ว่าวติดลมแต่ธนูบ่ดัง <laughs> เมื่อกี้ ขึ้นไปธนูลบลมเดี๋ยวก็ดังมั้งเอาลงมาก็ได้ว้าวก็กินทรายแท้
พี่พี่พี่ว่ามันลมมาทางพี่เขาแล่นพิทิศ
แม่นอยู่บ่
โอ้ยแม่นพี่ลมมาทางพี่
นี่ เพราะว่ามันเจิดไป
นั่นเดี๋ยวเว้าใช่ล่ะ
เจิดขวาของว่าวแต่ว่าไปซ้ายเรา
หายไปใส่ แม่นมันก็ดักขึ้นมาอยู่นี่ว่ามันกำลังจะตึง
โอ้ลมดี ลมดีอยู่
กำลังจะตึงขึ้นเรื่อยๆอยู่นี่มัน
อันเด
มันรอเสือกรอนั่นสิไอ้ว่านั่นนี่เว้า
โอ้ว่าวมันกินทรายอยู่เดะ
กันโชคแม่นนั่นดิเจอลมกันโชคโยกใส่โยกขวาอยู่นี่ลมมันมีกันโชคเนาะนั่นดิเดี๋ยวเว้า
เออ
ทำไมจะปล่อยเสือกไปอีกนี่ ดังให้กู อ้าวบ่ดังให้อีก
บ่ดัง
อันนี้ มันตึงวะ
มันก็กำลังจะตึงอะจังมันกำลังแบบ
บ่ปานใด บ่ลมบ่แรงพอเอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมตาว่าที่ เอ้ยสนุกเขาดังเสยมาดิ ที่แรกดังอยู่ดิ
สนุกลบลมแม่นที่แรกดังอยู่
ถึงลมมือสิวะ
บ่บ่มันดับหลบลมเลยล่ะ
มันไหน
ลองปล่อยไปอีก สนู
ก็ดังให้กูวะ
สนูคือดับลมวะ
อันนี้เจ้าต้องมัดเลยมันเข่งๆมาเจ้าจับยันขึ้นก็จะ
เออเจ้าจับไว้เข่งๆนี่เจ้านั่นขาไว้ตึงๆให้มันตึกนี่
อืม แล้วผมสิย้อนนะ
ให้ไอ้จังโลนั่น
เหยียบไป
อืม ม้วนแขนก็ได้
ปล่อยไปมือมือปล่อยไหม
พอเหยียบไปมันจะมันหลุดไหม จับพี่ไว้เอา
ปล่อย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 จับ เดี๋ยวจะให้จังหวะเข่งกัน
แน่นแต่พี่อยากว่ามันก่อนแต่ว่ามันตักลุ่ม อืม ปัดตัว
ป๊าดบ่ตึง
มันคือสิลบลมคักแต่สนุกนี่
ขนาดสนูคันแข็ง
เออ ว่าสนุกวัดบ่น่าจะลบโดนวันนี้เด้
ว่าสิไป
คนนี้ลอง
เดี๋ยวเอาลงแล่นใหม่ครับ สนูบ่ดังครับ
ใช่ป่ะ
หลบลม
ว่าผมรูดไปเลย
โอ้เอาไปสั้นไปลบดีทีนี้เอาสั้นร่วมเข้าไปไหม
อืม
มัดไว้พี่วุฒิมัดไว้ก็ได้อืม
ติดพุ่น มีกบเกษตร เอาลงปลาพันไปเลยจังเลย
เอาละครับ แล่นใหม่แล้วครับ ประกาศ บ่ดังบ่ อ่า สนูบ่ดังอีกแล้วครับ บ่กล้าส่องสูงนะครับ เดี๋ยวจารย์จอดเลาเหลี่ยมตา หั้นเด้ ดังแล้ว
เราคือติดลมบ้านนอกบัดนี้เนาะ
เราคือบ่แก้สนูก่อนวะ
พอลมลมมาติดเลย
บ่ติดลมบ่
เราไม่ลมเลยแม่น
แล่นต่อดูจักหน่อยน่ะ สิบเมตรน่ะ
บอกว่ามันมันปัญหาตัวเองอย่างเราเนี่ย ชุนหาลมดีอยู่ นั่นน่ะมันจะรอรอลมพร้อมจัง
เออ
แต่ว่าลมมาตัดออกมันเลยเลย
ถูกทิศบ่ เอาเอา
เอาเข้าพับเฉยวะ
ร่วง เขาพับแก้ครับ
เยื่อยไอ้คน
คือจั่งเขานั่งนี่ล่ะครับ
คนอย่างนึงคือยังว่าพวกนั่งกันอ่ะ
เพราะว่ามันตัก แต่ว่าตักอยู่เดะ ว่าวตัก
เพราะว่าพุทธไม่แก่เข้าออกตอนจางตั้งเข้ามันลอยกว่านี้อีกคน
ตั้ง บ่ ตั้งเขาตรงซ้ำ แต่ว่าว่าวอยากตักซ้ายอยู่ว่ะ
ตักย้อนไปปีก็หน่อยวะ
น้ำล่มแน่เหรอ
น้ำลมเนี่ยพอลำนี้มันโตลมดีเลยต่อลมแห้งมือนั้น หลังจากให้พุทธแก่เข้าเบาให้ทีเดียวละ เพี้ยนเลย แล้วก็ปีกว่าหักอีกกว่านี้
ตั้งเขาใหม่ครับ
โอ้
สี่นาทีแล้ว สี่นาทีห้านาทีแล้วคลิปนี้
ลมมาทางพี่วะ พี่ฟอง
ฮะ
ลมมาทางพี่วะ
บ่ถ้าลมแรงมันต้องไปตั้ง ตั้งไปทางทิศตะวันตกอยู่แล้ว
ไอ้ว่าว่าปล่อยถือ
แต่ แต่ถ้า
น้ำน้ำที่แรกอะถืออยู่
แม่น
อันนี้
เรา
มาถึงลมบนมามันเป็นแนวใหม่แหมมันเป็นมันอวยที่ไปทางฝุ่นนะลมบนมันกับลมล่างมันต่างกันดิ
แม่น ฟองจะ โอ้ ปกติฟองจะแล่นจากตกมาหาตะวันออกอยู่แล้ว อันเราแล่น อันนี้เราแล่นทิศตะวันใต้มัน มันก็เลยเป็นเบียดเบียดลมข้างข้างลม
เอาเอาที่ฟังซื้อถึงไว้เลยไอ้เรื่อง
อืม ครับ แล่นใหม่ครับ
ไอ้ละเชือกที่ใส่วะ
ต้องต้องไปหาคน
เอาใส่ละ